ซอยครับครับกับเขากับ,บ,บ,บน้ำเด้อไปซื้อนางนอนคนเหมยอดอยากเด้อหนึ่งแสนกรีบเนาะเอาไว้ซื้อขขากินเด้อเมื่อไหน่เมื่อไหร่วันนีของฝากมีอ่าเครื่องแจกเนี่ยแถมแหละจะเอามาใหา้เด้อพอดีกลุ่มลูกเนะ่พี่น้องโอ้ยต้นลูกเล็กหน่อยละน้าซ้ำพากระจาดกับบุ๋มมีเนาะมาแยมขึ้นนะเปียกบดไงเนาะ จุงงัวจุงควายเข่าขอกเข่า,ขา,ขาแรงอยู่บ่นี่มีตู้เอ้ยเนาะผลฝ่ากำลังตกลงมาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคอยคำลงแรงตอนนี้กะพี่น้องเอ้ยทางบาบุญสารวันกำลังฉวนกลับคืนเมือ่อสู่บ้านสู่ซองผู้ดีผ่านมาทางหมู่บ้านสาวลำเพนเนาะอ่าบ้านนาโพคำพี่น้องเอ้ยเนาะมาผกกับชาวบ้านกำลัง จุงงวจุงควายเข่าข้อเข่าแรงอยู่พี่น้องเลยเนาะกับผ่านมาเห็นกับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเลยบ่าบุนสังเกตเห็นเคลื่อนซายของเราอ่าพลพระจุภูจงโป,ป,ป,ปงอยู่พี่น้องเนะอ้ยเนาะผู้พาคกันอยู่ในแดดดีพี่น้องเลยเนาะเอาคลิปนี้ครับตกท้ายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเพลินกันบัดสุขูสุขคนพี่น้องเลยพอๆกับยูทูปป้าบุญซาละวันเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่พาน้องกับมาแปะมาชมอีกก้อนพี่น้องเลยเนาะเป็นครอบครัวหนึ่งกำลังอุออ้มลูปปกผูกเต่าอยู่พี่น้องเลยถ่ายได้อยู่บ่ได้พี่น้องเลยเนาะถ่ายทำคลิปเล็กน้อยลงไปนี่ทานยูทูปเพิน่นอาจจะน้ำคลิปออกหรือว่าคลิปจิปิ้คอมเมนต์พี่น้องเลยเนาะแต่เลิถ่ายคลิปบรรยากาศอยากค่อนข้างจะลำบากน้อยหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ ล้ายเลยแหละเนาะพี่น้องเลยเพราะว่าหาถ่ายคลิปยากอ่าคลิปถ่ายพี่น้องเบิ่งกะอยูโซปราวเนาะกะบทางเฮากัถ่ายแต่เล็กน้อยผู้ขยันเนาะอ่าผู้กระตันยูอ่าเพราะว่าเฮาเป็นทีมงานสายบุญเฮาอยากถ่ายที่ว่าเล็กน้อยขยันมันเพี้ยนอ่าหาบง้องน้องใม้คล้ายพี่น้องบรรยาก,กาศมันมันกับโม่ขได้เห็นแต่เดินแล้วเนาะเป็นปีและพี่น้องเลยเนาะ แต่ถ่ายไปก็โอ้ยพี่น้องอยันคลิปผิดกฎของ YouTube เพนะิ่นเนาะแต่จะได้ลองเบิ่งพี่น้องคลิปนี้เนาะอ่าเป็นจะได้แนก่ก็ลองเบิ่งน้ำกันเนาะโอ้ยพักกันอยู่เฮียยังดินี่เนาะพี่น้องเลยาน้ำถั่วมาตารางตรุมตารางเฮือนเล่าเลยเนาะอ่าโฮเบิ่งก่อนเขาเบิ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะ เจ้ายังฟิ้งขึ้นพิ้ไฟ,ฟยอยู่พี่น้องเอลยมาพีนาน่เอ,อ็ยังออกมาพี่นั่นนึงเนาะโอ้ย่าขอถามไทยพี่น้องเอลยโอ้ย,นนอยเป็นยังไดเฮือนซาลานแปนนี่หาลูกเต้าพักกันอยู่กันนอนอยู่ใสนน่เนาะคือว่าจุงปูจุงปึงอยู่แน่มากกัได้เนาะโดยสบายดีเอ้ยโดยอันนี้เฮือนซาลนเจ้าบอกโอ้ยอยู่กันจะค้นเอ้ยสิบสี่ สิบสี่คนเฮือนหลังนี่ไหนลูกจะมดเลยวะลูกสิบสองคนอยู่ทั้งพอกับแม่ไปเลยสิบสี่คนลูกสิบสองคนอ๋อโตพี่น้องเลยหาลูกเกือบโลหนึ่งเนาะพี่น้องเลยถ่ายปีพวปีเลยยังเชียวอยู่อีกบ่ลูกกันเลยเชีาแล้ว บเอาแล้วพี่น้องเลยเนาะเทาแล้วพอแล้วเทาแล้วพอแล้วเอาจนเทาเลยเนาะเทา่โวยเทาโวยเออขออนุญาตขอโทษขอให้น้ำพิมพ์น้องลายพี่น้องจี้ใส่ช้หน่อยหลายบ่ได้เนาะทางบนกับย่านคลิปของบนนี่ผิดกดยูทูปเพื่อนแนะนำคลิปออกเนาะพักกกินข้าวกินน้ำแล้วก็ยัางมะเร็งนี่บ่มีแนวกินอืมผมมีแนวกินช่ำบาดเนาะ เขาน้สรสามปลาดิพออยู่พอกินให้ลูกให้เต้าอยู่บ่บ่ได้มีและซื้อเขากิโลกินน่แหละซื้อเขากิโลกินโดยอ๋อผ,ผีคนพระมาเนี่ยจ้ะพอได้แต่กุกบางคำใหญ่เลยกำบังเนาะเห็นว่าโอ้พี่น้องเลยแห้มันคักปลาทีเนาะผู้ชายจะคนลูกนะผู้ชายสามสี่ห้าคนผู้ชายหาดยผู้หญิง ผู้หญิงหกคือผู้หญิงหาใช่หาหญิงหาป่าผู้หญิงมีผู้เดียวเองนี่ผู้น้อยอือโหผูจจ้จูกระจอดอยู่พี่น้องเลยเนาะเสื้อผ้าแพ้บุมีใส่เป่าลูกบุรีมีเสื้อใส่ลูกปล่าบัหนาวป่าคนตกแต่ห้ามคนอะไรคนตกแม่าพี่น้องเลยเ เฮาเฮาขอถามแน่เอาลูกหลานนี่บ่ได้บ่ได้กินยาคุมยาหยังบ่บ่ปล่อยธรรมชาติเลยเออมันก็ลูกหลานแล้วนั่นนี่เนาะจักปีล่ะเจ้าน่ะบูอุเนาะเออนาบ่ได้ไปหาน้องม้ามันมาขายบ่ บม่ได้ขึ้นผู้ไม่ได้ขึ้นผู้่ได้ไปหาลูกบอสบายนะอ๋อลูกบอสบายก็เลยบไม่ได้ไปผู้ชักชุ่มเฮาอยู่ปะมาเนี่ยเคยเห็นอยู่ปะเคยเห็นอยู่ปะมาแคเดียวนี่ปะเฮามาเฮือนซาลอมเพ็นนะอ่าแต่ว่าแต่ว่าบริกายมาทางนี้แต่ว่ากลับขึ้นก็เลยเฮาบำบุญเฮาซื้อบำบุญซาลาบันเด้อมากับบ่าวจันทร์ bao chan, chân khơi mai thân bỏ mà ai ao hải pha hôm mai chim chậu số nè nó bao chan nó rồi bảo chân rồi còn nó khơi ao pha hôm mai chim chậu dù nó rồi mi mi năm chám phứ Ừ. Mà tuần nào đây Tuần nào nào. giờ được chị được nào nào À. Rồi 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 hôm chỗ cặp... ừ, nào thì lao hải nhang gì bả nhang nhang gì nọ vào đi khom tụm các, lùi cặp tảo tụm cặp lùi cặp tảo, nhục nhục chụp bình nào nọ, <laughs> ôi phục gốc chắc bia lùi cào nè phục gốc bắp phu เราไปอยู okay. ่ป em> ่ะเราไปใส่ไปเห็ดเวียยะไปหางรับจ so ้างวัหนี네้ลูกชายผกินข่าวกับบริง่าบริงาลูกคนก็นาะปั่นใช้มือแล้วก็หามาจี้ว่าบันี้ำนางกินข่าที่ดอกบานี้เนาะผมมีแนวกินมื้นี้พอวันดอกสีพักงมอ จี้เขาจี้กินบาตน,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 นี่พี่น้องเลยเนาะอันนี้พี่น้องเอาทิ่มเขาเนี้วใส่ทานไฟแล้วก็กจี้เลยเนาะโอ้พี่น้องอยู่ดีล่ะอยู่ดีเสียดาดยถ่ายเิ็กน้อยลำบ,บากพี่น้องเลยเนาะอ่าชื่อข้าวโลก,กินแต่ละเมืงองเนาะนอกจากเบดเิดข้าวรอบมันจะเอา,าได้ใช้กินบัดน,นี่ มีแต่หิวและไมกมีเงินหาเงินหาข้ามีแต่ยิ่งเดียวหับจางขาเห็ดวิเห็ดนะยหัจางตัวไปนอนก็นอนนำกันเบนนี่เลยสิบสองคนนอนเฮือนลังนี่เบอ ขากลับกับวุ้นของแจกของแถมกับบริตภัณฑเบิร์ดป่านพี่น้องเลยเนาะกับมารอบนี้กับเครื่องของบ่อคอยล้าเป็นได้แล้วก็เสื้อผ้าทั้งไม่นี่เป็นไ้กับแจกอยู่เซ็โนปนไปแล้วพี่น้องเลยเนาะมีแต่ลูกผูนะ้กอกไปหาปให้เรียนงานได้แล้วนะเนาะเพื่อนก็นได้เงินได้ค่าม,มาให้อยู่ปอ้อ ไค่อยได้เพรได้กุมปากเขาเองเอาตัวเองก็ยังบลอดบิดนอยสมัมมีเขาซื้อนั่นช่มพอแม่งเ้จนูนี่พูลูกไปกับลูเท่าแว่วบ๊อบลูกแด้บเนาะเจวาชิมีอีไจักลูกกันเนาะพอลเดอมันหลายแล้วมาแต่ตอนมาแจกบางคนผู้หน่อยยังมเนาะ มีแล้วเนาะอมีามีแล้วเนาะนเดือนหนงสองเดือนคุณน้องอือเดือนแปดเดือนแปดเดือนแปดอมอน้อือโอ้มาหน่อยกัจีกัจีกินเป็นครสองสามเดือนกอลลงยอยไ่ได้กินข้าวพืชยาข้าว จอยนาะแหงเลยบะดีี่ร้องลูกเรากะผู้ชายบ่ได้แต่ผู้ชายนะจ้าเนาะโอ้ชายล้วนเลยน่มีอดกับแม่กัมีทั้ลูกใส่ลูกเลยจอยมันได้เลยนังเกิดมาได้ยินเเกิดมาได้าย บูนอะไรอย่างไดยิงบได้เนาะมีต่ผู้ายออกมาโอ้จีโอจีกาติกันกินอะไรบานี่พี่น้องอเนาะไปจีเอามปจีเอามบ่ตีกันลูกน้องกันบ่อนะไอน้องบ่ฮะาแฟดบ่น่ะก็ได้ลูกเจ้ากัน พู้น้องนี่ตีผู้อายจะกินจี๋ดแฝดก็มีบาทนี่เนาะพูดโพพู่น้องเลยเอ่เนาะบ้านนาพพคำเนาะพี่น้องเลยนี่เนาะถ่ายภาพยู่าพควยฝ่าลังฝนพี้น้องเลยเนาะ นางแจันดาวใจหนาแสงเนาะแต่ไฟฟ้าอะไรมีแล้วเนาะต่อน้ำเพิ่นบ่ต่อน้ำเพื่นบ่ต่อน้ำพี่นอกบ่ดินดอนตอนหญ้าของเจ้าบ่ของลูกหลานของเมียของเจ้าบ่นั่งเป็นยองตอน พเรื่องตาพี่ทางแม่วุ้นกะทีซอยเข่าซอยค่าเข่าค่าหน้าก่อนเนาะพอดีค่ากับเมื่อวุ้นกะบ่มีาเนี้ยฝากเนี้ยต้อนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าค่ากับแล้วเนาะจะเบ่งเงินไว้ให้ซื้อกับเข่าก่อนได้จะซอยกันไปพี่น้องเลยเนาะเห็นจะได้ใช้ ข้าซื้อเท่านึงจักพันมือนึง3โลมือนึงมือละ3โลมือละ3โลคร3โล1ต้นเา3โลต้นแรง3โลมือนึลลูกเจ้าลายเนาะมันก็กินลายแหละอ่าบ่มีญาติพี่น้องเอ้ยน้องเจ้ามีบ่มันได้ปันใหเลี้ยงบ่โคยปันโอ้ยพี่น้องเอ้ย พ่อเด้อมานบอลเด้อลูกเด้อมันหล่พเลยหลโพดเราเลี้ยงพ่นมกุ้งเลยเกินมือเลยนะอ่าเราเต็มมือแล้ว12กิโลกรัมเยจะเอาอีกคนนึงเดินมือยังจะเอาอีกอยากเอาอีกโอ้เน้าเอาแล้วละแล้วน้องมาบอกนะ อบอเอาแล้วพอแล้วมันหลายเลยสำนีงกันยังเลี้ยงคนบกุ้มเลยพี่น้องเลยอ,ออกมานี่ะ่ะได้ลูกน้อยแล้วก็ยากประทับยางระบายได้อึดยากมาพีอ,อืมแนวมันแล้วเนาะได้ลูกน้อยบุมีไคเอาใหญ่เลยสบายเขาอยู่ใครอยู่มันอืมอืมเนาะเออสานาวุา่นสารพันมาจาก ซอยครับเขากับเขากับน้ำเด้อเอาไปซื้อนางนอนคนเหมยอดอยากเด้อหนึ่งแสนกีบเนาะเอาไปซื้อเขากินเด้อเมื่อไหร่เมื่อไหร่วันนี้ของฝากมีอ่าเครื่องแจกเนี่ยแถมแหละจะเอามาให้เด้อพอดีกลุ่มลูกแน่พี่น้องโอ้ยต้นลูกเล็กหน่อยแหละนาวซ้ำพากระจาดกับบมมีเนาะมาแยมขึ้นนะเปียกบัตรไงเนาะ พาะชาบุญเดินทางก่อนนะเจ้าเด้อดีๆไม่แห้งสู่ๆต่อไปโดยพ่อเด้อล no. uh. ูกเด้อพ่อเด้อท no. ั้งผัวเด้อไปไปพี่น้องน่าคุ้กะเวเบิ่งเนาะอีกเคลื่อนลังหนึ่งลูกสิบคนพี่น้องเลยเนาะอยู่เคลื่อนลังเอยเนาะหนึ่งสิบชองคนพี่น้องเลยคุ้นกับพระเปียกปั๊บเนาะ เอาดูหลายโพดเป็นยังไงเนาะอนนย่างเช่นได้อีกผัวของนหนงโอ้ยพอแล้วเป็นยังไงเนาะจะนีเงาเลี้ยงคนมากุ้มแล้วเนาะฮู้วปีบาป่าตัวเล็กน้อยอะไรเป็นหนองยแง่นาบ้าแล้วก็เนาะเจอวันเนี่ยบนก็นเห็นหละกหลต้นเล็กน้อยอะกินเข่าครับอันนี้เข่าเนียวเข่าเนียวอะไลา่ะแล้วก็มาจีอ่าจจีแล้วก,ก็กินเนขะ่าก่อนเนาะ คนเจอยๆแห่งๆพี่น้องเลยขาซานอาหารเห็แเลยก็เมื่อยใจน้ำน,น้ำเนาะเนาะเฮาะหอกซอยจำใจเอาซอยได้พี่น้องเลยเนาะซอยพันกาเห็นไก่ตนนุ๋นเนาะพี่น้องเลยไปสายว์พี่น้องบระุณขอขอยัดเดินทางจับก้อนบาดนี่พี่น้องเลยเนาะผ่านมาทางเพื่อนเอื่อยลำเพนหรือว่าสาวลำเพนแม่ ห้างลูกหนึ่ง,ง,งก็ได้พี่น้องเลยก็เลยผ่านมาทถานีกําลัางออกไปแนมเพ้นเฮือนลังนี่เนาะอ,อยู่กันสิบสองคนเรื่องขาดจุดต้องจมแป้งบป่าแหละน่าภาคจัดก็ได้โอ้ยนาะพี่น้งองเนะมารอบหน้ารอบหน้าจะว่าพรมพี่น้องเนาะเอฟซีถูกทานอยากร่วมทำบุญนำ้ำแจกจ่ายเสื้อผ้าหนาแพ้ให้กับผู้ขาดเคิร์นพุกยากกับ ยินดีเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าเสื้อผ้าเนาะเฮาว่าสิทีมแล้วเฮาบ่ต้อง,ตงทิมเด้อพี่น้องเด้อเก็บไว้เนาะอ่าเก็บไว้เพื่อผู้ที่ว่ายังบ่มีเนาะคิดว่ามันหกเคือนหกซานเนาะอ่าชุดสุดเสื้อผ้าใส่บ่ได้เก็บใส่กระสอบไว้พี่นะ้องพับไว้เนาะอ่ากะมาแจกจ่ายพี่น้องก็ได้บุญได้พี่น้องได้เนาะเพื่อแต่คนบ่มีนะนเนาะคือนั่นอะไรมากกับเห็นใส่เสือ้อใส่ส่งคือหนยอ่าเล็กน้อยกะ นะก็ม,มีเสือกันยงาใส่เนาะลำบากอยู่พี่น้องเลยเนาะเห็นได้กาฝากคนพี่น้องเด้อทานได้คิดว่าเสื้อผ้าใส่บ่ได้แล้วหรือว่าใส่บ่ได้ทง 4, นะังซี่เนาะกาว่าชิทิมบ่ต้องทิมเด้อพี่น้องเด้อเก็บไปบาบรุีสารวัตรสามารถแจกายให้เนาะดีกว่าเอาไปทิมล,ะละ้วละได้พี่น้องเลยเนาะเอาสักพี่น้องเลยกอบ,บุคุณเด้อเอฟซีปฐุทธานที่เขามาหาผสมติดตามโดยตลอดพี่น้องคลิปนี้เนาะขอบคุณคุณหลายๆอ่าเป็นมาเนื้อนั่นรอบนี้เนาะขึ้นมากอะ ทางลุงจันเนาะคนก็ไปเบิ่งเฮือนบ้านพ่อวงมี่เนาะแล้วก็อัปเดตทางคนอื่นพี่น้องนะครับไปชมเนาะลงไปรอบนี้กะไปเก็บงานเก็บกายทางลุงพอแล้วพี่น้องเลยเรา่าจจะได้เนาะ,ะพาพารรยากาศพ่อเป็นพี่น้องนะครับไปชมเบิ่งเนาะคนพาอากาศพี่น้องธรรมชาติสวยงามดีพี่น้องเลยเนาะพาจะกข้อระยะเดินทางเด้อพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนเด้อ ขอกาคขงว้าสวัสดีและสวัสดีเบิร์ตสุกุสุคนพี่น้องเลยเนะาะที่เขามาหาชมติดตามโดยตลอดมาขอบคุณคุณเอฟซีจากฝั่งไทยอย่างสุดใจพี่น้องเลยเนาะที่มีน้ำคิดน้ำใจเพื่อแพร่แล้วก็ขอบุญคุณแม่นี่จากขอนแกน่นเะนาะได้เอาเสื้อผ้ามาแจากจ่ายให้กับพี่น้องชาวเซปอลเนานะคนก็ว่าโอ้ยคิดเห็นผู้ที่บ่มี อ,อ๋อฝุ่นเก็บเสื้อผ้านาแพ้ของเกา่าผลงานอะไรพี่น้องเลยได้ไม่ต้องทิ่มนอ้องคนก่เก็บมาให้ใส่เจ้าพ่ามีโอกาสข่ามไปไทยน้องพี่น้องเลยกะสิเอามาแจากจาก่ายพี่น้องนับกันได้บุญนับกันเนาะบุญครั้งนี้ก็ให้แม่นีนิได้บุญกุศลในลายเด้อเหตุบุญครั้งนี้เก็บเกลาเจ้อผ้า,านาแพ้เนาะขอบวนขึ้นะแม่หลายประานาสิ่งใดให้แม่ได้สิ่งนั้นเด้อเจริญเจริญในหน้าที่การงานบริษัทขอบในขัว สุขกายสุขใจตลอดปีตลอดไปด้วยแมเดอเอฟซี FC ปทุกูทางคือกันเนาะสุขกายสุขใจพ่อของกิฟตนะกิฟต์นี่ไปก่อนพอกล่าวคาว่าสบายดีนะสวัสดีเพื่สุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ,ดอ,ดอ,ดอไปโอ้ฝนมารัดข้างหน้าแล้วพี่น้องเอยอ้าโตู